ในวันนี้นะครับเราจะได้พบกับนักตกปลาสาวสวยคนหนึ่งซึ่งจะมาพร้อมกับคันเบ็ดดีๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาคุยกับนักตกปลาสาวสวยคนนั้นกันครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมสวยไม่ส่างกับสาวคนนี้
ใครๆก็พูดแบบนี้แหละค่ะพี่บิ๊ก
คนนี้ เมมี่ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงสบายดี
สบายดีค่ะ
ไหนตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็จะทำเป็นคลิปตกปลานี่แหละค่ะ คอนเทนต์ตกปลา มีแบบสนุกสนานหรือฉีกแนวไปบ้างเป็นวาไรตี้อะค่ะ
พอดีลุงบิ๊กอ่ะได้ยินมาว่าวันนี้หนูมาพร้อมกับคันเบ็ดที่น่าสนใจ
ใช่
นั่นคือ
O2+ ค่ะ Hardcore รุ่น Hardcore
อันแน่เดี๋ยวนี้ทำงานกับ O2+ แล้ว
ใช่
แถมยังเป็นพรีเซนเตอร์ Hardcore ด้วย
แน่นอนค่ะ มันตามมา มันเห็นเรือแล้วอะ เรือมันมีตรงที่ว่า ยัง เอ้ย ดูดิ เฮ้ย ขอต้องวิ่งเลย ว้าว ว้ายรอดแล้วเว้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ถึง5 นาทีอะ O2+ Hardcore งัดกระเด้งเลยเมื่อกี้นี้ เนี่ย
โอ้โห นี่เลยใช่ไหม
คัน แดงดำนี่
แดงดำนี่
สวยดุสวยดุ
มันคือ Hardcore ก็แสดงว่านี่เน้นแบบ ไปทางดุดันเลย
ค่ะ
สมชื่อ
สมชื่อ ดุดันทนทาน สมบุกสมบันได้
สมบุกสมบัน
คันนี้
นี่ก็แสดงว่า
เข้าหมายลกๆตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
แพงสิ
ไม่ต้อง จิบจิบ
จิ๊บจิ๊บ
ไม่แบงค์เทานี่ไม่กระเด็น
ท่านแน่หนึ่งแบงค์เทามีเงินทอน
ใช่
จริงป่ะเนี่ย
จริง
โอ้โหน่าสนใจมาก
ค่ะ
อันนี้เมย์ไม่ได้ใช้แล้ว
ใช้แล้วค่ะใช้มา อุ้ยครึ่งปีแล้วมั้ง
ครึ่งปี
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นสินค้าเมมี่ได้ใช้แล้ว
ใช้มาก่อนค่ะก่อนที่สินค้าจะออกจำหน่ายคือเมย์ต้องลอง test อะไรก่อน
จนมั่นใจ
ใช่
ประทับใจอะไรในตอนนี้ในตัวนี้
ตัวนี้คืออย่างที่บอกว่า hardcore ใช่ไหม คืออย่างที่เมย์เกริ่นตอนแรกอะเวลาไปเข้าหมายตกปลารกๆหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องกลัวมันหักหรืออะไรอะ
ฮะ
เรื่องของความทนทานหนึ่ง แล้วก็หักเขาเคลมได้นะบิ๊ก
เคลมได้อีกด้วย
เคลมได้
นี่กำลังจะถามแล้วเนี่ยเห็นใบ
ค่ะ
warranty
ใช่ใบ warranty
เนี่ยใบประกัน รับประกันคือถ้าหักรับเคลมอีก
ใช
โอ้โหแบรนด์นี้ใจดี
่
O2+ เนี่ยนะ
O2+ ค่ะ
น่าสนใจแล้วประสบการณ์ที่หนูใช้กับคัน Hardcore มาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ที่เมย์ใช้อ่ะเมย์จะไปตก ช่อนชะโดเลยค่ะ
ช่อนชะโดโอ้โหนี่คืองานสายแบบลุย
ใช่ชะโดเขื่อนเลย ลุยๆเลยก็ล่าสุดก็ไปงัดชะโดที่เขื่อนประแสมา
คือคัน Hardcore เนี่ยงัดได้เลยใช่ไหม
งัดคืออย่าลืมว่าข้างล่างมันเป็นหญ้าใช่ไหมคะไอ้ตรงริมคือเวลาเราตกปุ๊บหรือมันต้องฮุกแล้วก็งัดอย่างเดียวเลยไม่งั้นมันติดหญ้า
ไม่งั้นมันเข้าอุปสรรคหมด
ใช่เข้าอุปสรรคเลยแล้วทีนี้เมย์ก็งัดจนได้ตัว
งัดจนได้ตัว
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
โอ้โหนี่คือ
ไม่หลุด จริง
คันของเขาเนี่ยจะมีสเปค10 25
ใช่
แล้วก็86ใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูเลือกใช้แบบไหน
เมย์เลือกใช้86นะ
86งัดด้วย86เนี่ย
ใช่86อะเอาไปเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะไปตกปลาช่อนด้วย ก็คือเราไม่ได้ชะโดโดยตรงแล้ววันนั้นไปแต่วันนั้นอะฝูงชะโดเข้าเราก็ต้องงัดดิ
ก็ คือเราก็แบบไม่ได้แบบ
ทำไงได้อะใช่ไหม
นี่คือ Hardcore สายงัด
ใช่ สายงัด
แล้วไม่ต้องกลัวเพราะเขามีประกัน
ว่า ใช่ค่ะอันนี้ก็เคลมได้ทุกกรณีค่ะ 50%
อย่างนี้แฟนพี่ดูนั่งคุยกับเมย์ปุ๊บโมโหฟันคันหัก
ก็โมโหนะบิ๊กหักคันอย่างเงี้ยก็เคลมได้
ฮันแน่นี่นะครับรับผิดชอบขนาดนี้ <laughs> รับผิดชอบขนาดนี้ต้องยอมนี่ครับคัน O2+
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขา มีเบื้องหลังการออกแบบยังไงบ้างเดี๋ยวไปคุยกับนักออกแบบเขาดู
ได้ค่ะ ไปเลย
ครับสำหรับคอนเซปต์เจ้าคัน Hardcore นะครับแน่นอนตามชื่อเขาเลยนะครับคอนเซปต์ ต้องมีความเป็น hardcore นะครับสีสันนะครับการดีไซน์นะครับสรีระของคันนะครับรวมถึง blank ที่นำมาใช้คือกาไฟ24 ตันนะครับ ซึ่ง มีความเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับอึดถึก ตามชื่อเขาจริงๆนะครับ โดยนะครับ weight คันที่เราเลือก ผลิตขึ้นมานะครับ จะมีทั้งหมด 2 weight นะครับ ทั้ง bait ทั้ง spin ก็คือ bait 86 spin 10 25 นะครับ ในความยาวเท่ากันหมดคือความยาว6ฟุต6นะครับ ท่อนเดียว ย้ำนะครับ ท่อนเดียวนะครับ ไม่มี 2 ท่อน เพราะว่า เขาต้องมีความเป็น hardcore นั่นหมายถึงว่า ต้องมีความแข็งแรง เหมาะสมกับการใช้งานที่สมบุกสมบันนะครับ ในราคา ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ
นั่นก็คือคอนเซปต์ของการผลิตคัน Hardcore นี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้เมมี่เป็นยังไงบ้าง ประทับใจมาก
หลังจากที่ใช้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เมย์ชอบตรงที่เมย์จับแล้วมันถนัดมืออะ
อืม
ด้วยความที่เมย์มือเล็กแล้วมันเบาค่ะนะบิ๊ก
อืม อืม
แล้วเวลาตีเหยื่อออกไปอะ ส่งเหยื่อได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างไกลนะ
หืมแต่อย่างที่เมย์บอกอะเมย์ไปใช้กับพวกงาน topwater
topwater ใช่
ทีนี้กับพวกงานที่ต้องการ sense มันมีตอบ
เคยเอาไปใช้เท็กซัส
อืม
ก็ได้ปลาช่อน2
สื่อสารได้
โลค่ะ
เฮ้ย สื่อสารได้คืออย่างนี้งานเท็กซัสมันละเอียดมากนะ
ใช่วันนั้นได้ปลาช่อน2 โลแล้วงัดขึ้นมาแบบ คือมันลากทีเดียวปุ๊บ คือมัน คือเหมือนแรงวัดมันไม่ต้องเยอะมันก็อยู่ถ้าปลามันกัดเต็มๆนะ
คือตัวคันเบ็ดเองก็มีพละกำลัง
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีเซนส์ด้วยค่ะ
โอ้โห
มันสัมผัสได้อ่ะ
พูดมาถึงขนาดนี้ต้องขายแล้วเม ราคาเท่าไหร่สเปคยังไง
มีเซนส์มีเซนส์ ราคานะคะ890 บาทค่ะนะบิ๊ก
อืม
weight ก็มี86แล้วก็10 25นะคะ6ฟุต6ค่ะ
6 ฟุต 6
ทั้ง bait ทั้ง spin
ถึงอย่างนี้นะ เดี๋ยวลุงคุยกับหนูมาถึงขนาดนี้ <laughs> ลุงต้องซื้อไปใช้บ้างละ ชอบที่สุดคือตรงมีรับประกัน
ใช่เนี่ยแหละรับประกัน
นี่
ทุกกรณีค่ะนะบิ๊ก
หักทุกกรณีเคลมแล้ว อันนี้นะที่ลุงนั่งดูตรงนี้นะ ลุงเห็นอันนี้เขามี QR code เวลามันมีหักมีปัญหาอะไร เขามี QR code แยกเลย
ก็คือเรายิงได้เลย
ยิงนี่ไปคุยกับคนเคลมเลย
ว้า
ว้า
สุดยอด
ดังนั้น ไม่กลัวเมียอีกแล้ว
<laughs>
890 บาทคัน O2+ Hardcore ควรจะเป็นเจ้าของเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ เมย์ว่าสมราคากับราคานี้
ลุงบิ๊กฟันธงครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้ฝากผลงานเมมี่กับแฟนๆ Thai Angler หน่อย
ค่ะถ้าใครอยากจะติดตามเมมี่นะคะไปได้ที่ช่อง YouTube เมมี่ค่ะแล้วก็แฟนเพจค่ะ มี TikTok ด้วยนะคะ
อันแน่อยากดูเมเล่น TikTok สนุกสนุก
ไปตามก็ได้เลย
ไปดูครับช่องเมมี่
ค่ะ ติดตามผลงาน Hardcore แล้วก็เมมี่ได้ที่ช่อง Thai Angler นะคะ